อ่าไหนพี่ๆดูหน่อยว่าน่ารักไหมนี่ค่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มถักเส้นต่อไปกันเลย สวัสดีค่ะก็พบกับพวกเรามิวมุก
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา มิวมุก Channel
Channel วันนี้เพื่อนๆก็อาจจะแปลกใจนะคะว่าทำไมถึงเจอแม่กับน้องมุกเพียงสองคน
ใช่เพราะพี่หมิวนะคะไม่อยู่บ้านค่ะ
ใช่ค่ะพี่หมิวนะคะหนีไปเที่ยวที่กาญจนบุรีค่ะกับคุณย่าแล้วก็คุณป้านั่นเองใช่ไหมคะลูก
บุรี ใช่ค่ะ
ก็เลยเหลือแม่น้องมุกนะคะแล้วก็คุณพ่อแต่วันนี้ค่ะน้องมุกมีของเล่นใหม่มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน
ใช่ ก็เขา ก็เขาฮิตฮิตกันตอนนี้เราเลยอยากทำบ้างอะค่ะ
ใช่ค่ะนั่นก็คือการถักผมกับเชือกหรือว่าไหมนั่นเองนะคะตอนนี้เขาก็ฮิตกันมากๆเลย
นี่นะคะ นี่ ใช่
ซึ่งวันนี้คุณแม่ก็ได้ทำให้น้องมุกนะคะเพราะว่าตอนแรกเราไปเดินที่ตลาดอะไรลูก
ใช่ อินดี้แล้วคือแบบน้องมุกจะไปทำที่ร้านไงแต่ว่าดูราคาแล้วก็คิวเนี่ยมันเยอะมาก
อินดี้นะคะ ใช่ค่ะน้องมุกก็เลยแบบว่าไม่รอนะคะแม่ก็เลยไปเจอร้านที่เขาขายเชือกสีแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่มันก็จะเป็นแบบเชือกแบบเหมือนไหมลื่นๆนะ
ใช่ แล้วคือแบบ ใช่มันประหยัดมากเลยนะแค่ยี่สิบบาทเองอะ
ยี่สิบบาทได้กี่เส้นลูก
ได้ประมาณหกเซนค่ะ
หกเส้นนี่กันก็เท่ากับหนึ่งหนึ่งคนนั่นแหละเนาะถ้าเกิดถัก
ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าทำที่ร้านเนี่ยประมาณแบบสามร้อยแบบสองร้อยสามร้อย
สะใช่เพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขาจะถักประมาณสามเส้นร้อยบาทแต่ใหม่เขาก็จะคนละแบบกันแต่อันนี้แม่เอามาอะไรลักษณะที่เป็นเหมือนไหมญี่ปุ่นลื่นๆนะคะเป็นเชือกสี
ใช่แต่ตอนนี้เราทำอันนี้ ใช่ ใช่อันนี้มันเป็นแบบสีใสรุ้งเลยนะ
ใช่นี่ค่ะให้พี่ๆดู
สีแบบ นี่สวยมาก
นี่ อันนี้ก็จะแค่ยี่สิบบาท
ใช่
แล้ววันนี้นะคะแม่ก็ได้ถักให้น้องมุกลองถักไปแล้วสองเส้น
นี่สองเส้นนะคะ
แล้วก็เลยอยากจะลองมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าวิธีการทำเนี่ยมันเป็นยังไงมันยากไหม
ใช่ เผื่อแบบเผื่อแบบเพื่อนๆอาจจะแบบลองทำกัน
ใช่เหมือนพี่ๆเพื่อนๆก็อาจจะอยากลองทำดูอ่ะไหนน้องมุกถับเข้าไปใกล้ๆเลยค่ะ
แต่มุมว่าแบบนี้มันประหยัดมากๆเลยนะคะ
นี่ ลักษณะในการถักออกมาเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
สวยมากสวยมากอันนี้ฝีมือใครคะ
ฝีมือคุณแม่ค่ะ
<laughs>
นั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้านะคะเดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายให้ดูว่าวิธีการทำเนี่ยมันเป็นยังไงโอเคไหม
ใช่ น้องมุกว่ามันง่ายมากเลยนะคะ
ใช่น้องมุกก็ชอบไหม
ชอบมากค่ะแนวแนวเดี๋ยวแนวแนว
ชอบมากนะคะ เอาไว้ไปเล่นสงกรานต์พรุ่งนี้นั่นเองโอ่เคนั้นเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ
ใช ไปดูกันเล ยวิว
โอเคค่ะตอนนี้นะคะแม่ก็ให้น้องมุกนะคะเตรียมพร้อมที่จะถักเส้นต่อไปนะคะแล้วก็วิธีการทำเราก็จะเอาเป็นไหมหรือว่าเชือกที่เราเตรียมไว้นะคะแบ่งให้พอดีนะคะอันนี้แม่จะใช้เป็นสองเส้นคู่นะคะแล้วเราก็แบ่งครึ่งอย่างนี้ให้มันเป็นคู่กันนะคะแล้วเราก็จะมาผูกที่โคนผมนะคะคือเราแบ่งไว้แล้วใช่ไหมเราก็จะผูกที่โคนผมอย่างนี้นะคะนี่ แล้วเราก็จะเอาตัวเชือก หรือว่าไหมที่เราเตรียมไว้เนี่ย พันไว้อย่างนี้เลยค่ะนี่นะคะแล้วเราก็คล้องไปอย่างนี้เลย นี่นะคะ เหมือนเราคล้องเชือกนี่เรียบร้อยแล้วนี่พอเราใส่ไปแล้วนะคะเราก็จะมาทำเป็นเปียกันเลยเริ่มถักกันเลยนะคะก็จับให้แน่นๆนะคะตรงโคนเพราะว่า เดี๋ยวด้ายหรือว่าไหมหรือว่าเชือกที่เราจะถักนะมันจะลื่นลงมา เราก็เริ่มจับ ถักไปเลยอย่างนี้นะคะ สามเส้นนะ นี่ค่ะมันก็จะได้มาเป็นเปียแล้ว โอเค แต่เราต้องคือเราต้องจับตรงโคนนะคะตรงช่วงนี้ให้แน่นๆเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราถักๆไปแล้วมันจะหลุดนี่นะคะนี่ เราก็จะมาเริ่มถักกันเลย แม่ก็เริ่มถักถึงปลายผมแล้วนะคะ เราก็ถักให้สุดเลยนะคะที่สุด ของสุดสุดของเส้นผมนั่นเอง นี่เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวแม่จะใช้นะคะตัวตัวใหม่เนี่ยผูกสักหนึ่งครั้งนะคะก็แล้วแต่วิธีคนแต่ละคนนะคะที่เขาทำนะบางคนเขาอาจจะมีวิธี
ใช่
ทำแบบอื่นแต่อันนี้แม่ก็จะมัดไว้อย่างนี้
แต่บางคนเขาเอาไหมมาทำกันค่ะ
ใช่ค่ะแต่เราใช้เป็นเชือกใช่ไหมลูกคล้ายๆเป็นเชือกไหมญี่ปุ่นนะลื่นๆเราก็จะมามัดปลายอย่างนี้
ใช่
เพื่อที่ไม่ให้เชือกมันแบบว่าหลุดนั่นเอง นี่เราก็เสร็จแล้วหนึ่งเส้นค่ะแล้วตอนนี้นะคะแม่ก็ถักให้น้องมุกเสร็จทั้งหมดเป็นทั้งหมดสามเส้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเหลืออีกสามเส้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักกันต่อเลยก็สวยดีนะนี่เก๋ๆค่ะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ถักที่ร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วน้องมุกก็ต้องเอาตังค์มาจ้างคุณแม่ใช่ไหมคะถักโอเคไหม <laughs> อันไหนพี่ๆดูหน่อยว่าน่ารักไหมนี่ค่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มถักเส้นต่อไปกันเลย เอาเป็นเส้นสีนี้นะคะน้องมุกบอก เราก็จะมาแบ่งครึ่งเหมือนเดิมเลยแล้วเราก็จะมาเอามาคล้องกับเส้นผมหนึ่ง ช่อนะคะเราเรียกเป็นช่อเนาะ ปึ๊บ นี่นะคะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราก็มาคล้อง คล้องเหมือนเดิมนะคะก็คือคล้องจากใต้ผมนี้นะนี่นะคะเห็นไหมเออทุกคนแล้วเราก็เอามาคล้องพันตรงนี้นะคะนี่นะคะจับให้แน่นๆอย่างนี้นะแล้วเราก็จะมาเริ่มถักกันเลย
หนึ่ง
เดี๋ยวเราก็จะเสร็จแล้ว
สอง
ได้กี่เส้นแล้วลูก
ไม่รู้ว่าค่ะ
สี่เส้นแล้ว
เอาหกเส้นนะคะ
ใช่ค่ะก็เหลืออีกสองเส้นก็จะทั่วแล้ว
แล้วเราก็จะได้
เป็นไงง่วงนอน
แบบ ไม่ง่วงนอน
<laughs> อยากสวยแต่ง่วงนอนอ่านทำหน้าหัวตรงท้อง เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาผูก ปมเหมือนเดิมนะ เส้นที่สี่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ โอเค ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็มีเด็กง่วงนอนนะคะจะหลับแล้วนะก็เหลือเส้นสุดท้ายแล้วนะคะที่แม่จะถักนะคะก็จะเป็นสีนี้โอเคนะเดี๋ยวเรามารีบถักกันเลยดีกว่าก่อนที่น้องมุกจะหลับนะคะแล้วก็คล้องใต้ผมนี้แล้วก็จับ เชือกเข้าไปอย่างนี้ค่ะให้มันพันคล้ายๆเงื่อนอะโอเคแต่ทีนี้น้องมุกก็จะได้นอนสบายหน่อยเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาถักกัน เราก็จับคนให้แน่นๆนะคะก่อนที่เราจะถักนี่แล้วเราก็ถักเลย เสร็จแล้วนะน้องมุกน้องมุกต้องอดทนนะคะอยากสวยต้องอดทนใช่ไหมลูก แล้วนะคะช่างเออช่างจะหลับตามลูกค้าแล้วนะคะ นี่ เราก็ถักเหมือนเปียธรรมดาไปเลยนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าใช้ไหมที่เขาถักกันมันก็จะง่ายกว่านี้นะเพราะว่ามันไม่ลื่นนะคะอันนี้มันอาจจะลื่นนิดนึงแต่สีสันมันก็จะสวย นี่ค่ะ แป๊บเดียวก็จะสวยแล้ว ลูกค้าหลับไปแล้วนะคะตอนนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะเส้นสุดท้ายนะคะก็จะได้เป็นสีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเลยดีกว่า นี่ค่ะก็จะได้ทั้งหมดหกเส้นด้วยกันนะคะก็ชอบไหมคะน้องมุก
ชอบอ่ะ
นี่ค่ะเห็นไหมเห็นไหมน้องมุก โอเคค่ะตอนนี้น้องมุกก็ง่วงมากๆเลยนะคะเดี๋ยวแม่จะถ่ายข้างหลังให้ดูอีกทีนึงไหนหันหลังไป ทั้งหมดหกเส้นนะคะก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถนะคะลองไปถักดูกันเองได้นะคะก็ง่ายๆไม่ยากเลย
แบบนี้เลย
เออสวยอะสวยสวย
แต่ถ้าลองรวบลองรวบดูนะคะ
ถ้าน้องมุกรวบก็จะสวยมากเดี๋ยวแม่จะให้น้องมุกดูข้างหลังอีกทีเพราะว่าน้องมุกอาจจะไม่เห็นเหมือนพี่ๆที่เห็นอยู่ที่กล้องค่ะนั้นโอเคคลิปนี้นะคะเราก็มา สอนหรือว่าแนะนำวิธีการถักผมด้วยไหมหรือว่าเชือกนะคะที่เขากำลังฮิตอยู่ในตอนนี้นะคะ
ใช่ ใช่แล้วตอนนี้คือแบบน้ำมุกทำแบบประหยัดมากค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์เราลูก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
นอนเลยนะคะ
ย